ตลาดหุ้นไทยวันนี้เปิดตัวด้วยความเหวี่ยงแหวงที่ลบลง เจ็ดจุดสองห้า จุด การเคลื่อนไหวนี้เกิดจากการติดตามตลาดต่างประเทศที่ก็เผชิญกับความไม่แน่นอนทางการเมืองและเศรษฐกิจ ซึ่งมีผลกระทบต่อการลงทุนในประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง ความตึงเครียดที่เกิดจากสงครามการค้าระหว่างสหรัฐและจีน ทำให้ตลาดหุ้นไทยต้องติดตามและปรับตัวตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปมาการตึงเครียดนี้ยังถูกเพิ่มเติมด้วยสถานการณ์การปิดหน่วยงานรัฐบาลสหรัฐ หรือ Government Shutdown ที่ยังยืดเยื้ออยู่และทำให้ไม่มีข้อมูลเศรษฐกิจที่เปิดเผยออกมานอกจากนี้การปรับตัวของราคาน้ำมันก็เป็นเหตุผลที่กลุ่มพลังงานต้องรับผลกระทบ แต่นี่ไม่ใช่เรื่องที่เฉยๆการปรับตัวของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐย่อตัวลงทำให้กลุ่มโรงไฟฟ้าและไฟแนนซ์ได้รับผลบวกซึ่งเป็นเหตุผลที่บีกริมได้รับการหนุนเพิ่มเติมจากการลงทุนวินฟาร์มเกาหลี แต่นี่ไม่ใช่เรื่องที่เฉยๆการปรับตัวของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐย่อตัวลงทำให้กลุ่มโรงไฟฟ้าและไฟแนนซ์ได้รับผลบวกซึ่งเป็นเหตุผลที่บีกริมได้รับการหนุนเพิ่มเติมจากการลงทุนวินฟาร์มเกาหลี แนวโน้มช่วงบ่ายคาดว่าตลาดจะยังคงแกว่งแดนลบ เนื่องจากนักลงทุนกำลังระมัดระวังกับความเสี่ยงที่มาจากปัจจัยภายนอกทำให้เงินไหลเข้าสู่สินทรัพย์ปลอดภัยซึ่งทองคำ ก็เดินหน้าไปทำนิวไฮต่อเนื่อง ในการลงทุนวันนี้มีกรอบแนวรับที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ จุดถัดไป หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า จุดและแนวต้าน หนึ่งพันสามร้อย จุดซึ่งนักลงทุนควรระมัดระวังกับความเสี่ยงที่มาจากตลาดต่างประเทศและสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปมา สำหรับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุด ห้า หลักทรัพย์คือ พี ที ที บี ดี เอ็ม เอส เค-Bank เอ โอ ที และ พี ที ที อี พี ซึ่งมีการเคลื่อนไหวตามกันอย่างต่อเนื่อง นี่เป็นสถานการณ์ที่น่าสนใจและเป็นโอกาสที่นักลงทุนควรระวังและติดตามอย่างใกล้ชิดคุณคิดว่าตลาดจะเคลื่อนไหวไปทางไหนมีความคิดเห็นอะไรใหม่ที่คุณอยากจะแบ่งปันมาถามตัวเองและแบ่งปันวิธีการลงทุนของคุณกันได้เลย